สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข Channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปของเด่นล่างแบบ 2 ตัวนะคะ ก่อนจะมาดูเด่นล่างแบบ 2 ตัวนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข Channel ค่ะ เอามาดูเด่นล่างแบบ 2 ตัวนะคะ สูตรนี้ใช้หลักหมื่นนะคะ หลักหมื่นบวก <coughs> หลักพันแล้วก็ 10 บนหน่วยบนนะคะ บวกกัน ก็จะได้เท่ากับ x บวก 2 9บวก6เป็น 15 เป็น 19 19บวก 19บวก3ได้ 22 2 4 นะคะ ออกที่ 2 1 เข้าที่เลข2เนาะหลัก 10 สูตรนี้ชอบมาหลัก 10 นะคะ เอามาดูงวดที่ 2 กันนะคะ ใช้หลักหมื่น หลักพัน หลักสิบ หลักหน่วยบวกกันนะคะ9บวก7ได้ 16 16บวก6ได้ 22 22บวก3ได้ 5 นะคะ 5บวกไปอีก 2 ก็เป็น 7 ออก 51 นะคะ เข้าที่เลข 5 หลัก 10 เข้าเป็นงวดที่ 2 เนาะ อ่ะ มาดูงวดที่ 3 นะคะ ใช้ 3 0 บวก 0 แล้วก็บวก 9 นะคะ 3บวก 9 ได้ 12 ก็ 2บวก 2 ได้ 4 ออก 2 3 เข้าที่เลข 2 นะคะ หลัก 10 เข้าเป็นงวดที่ 3 เนาะ อ่ะ มาดูงวดที่ 4 นะคะ ใช้ 0 ใช้ 7 บวก 7 บวก 9 7 2 14 บวก 9 ได้ 23 นะคะ 3 บวกไปอีก 2 ก็เป็น 5 นะคะ ออก 5 1 เข้าที่เลข 5 หลัก 10 นะคะ อ้าว มาดูงวดที่ 5 นะคะ ใช้ 5 บวก 8 บวก 0 บวก 0 ได้ 13 นะคะ 3 บวก 2 ได้ 5 ก็ออก 50 เข้าที่เลข 5 เป็นงวดที่ 5 นะคะ สูตรนี้ง่ายๆเนาะ เอามาดูงวดที่ 6 นะคะ ใช้4บวก7บวก7บวก7 7 3 21บวก4ก็เป็น25นะคะ ก็5บวกไปอีก2ก็เป็น7ออก5 4นะคะ เข้าที่เลข5หลัก10มาดูงวดที่7นะคะ ใช้1บวก8บวก9บวก4 9บวก9เป็น9 2 18บวก4ได้22นะคะ2บวก2ได้4งวดนี้เป็น2นะคะ มาหลักหน่วยหลุดเป็นงวดแรกนะคะ แอดเลยใช้เป็นเด่นล่างแบบ2ตัวเอานะคะ อ่ะมาดูงวดที่8นะคะ ใช้5บวก7บวก6แล้วก็บวก3 5บวก7ได้12 12บวก6ได้18 18บวก3ได้21นะคะ ก็ได้1บวกไปอีก2ก็เป็น3ออก3 6นะคะ เข้าที่เลข3หลัก10เป็นงวดที่8นะคะ เข้าหลัก10มาแล้ว8งวด7งวดนะคะ ขออภัยแล้วก็หลุดมาหลักหน่วย1งวด มาดูสูตรเด่นล่างแบบ2ตัวงวดที่9นะคะ ใช้6บวก9บวก8บวก7 9บวก6เป็น15 15บวก8ได้23 23บวก7ก็ได้30นะคะ ก็ได้0บวกไปอีก2ก็เป็น2อ่ะสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆนะคะ ถ้าชนงวดนี้ชนตัวเด่นคือเลข0นะคะ น่าจะมาหลัก10แต่แอดยังหาหลักหน่วยไม่เจองวดนี้เดี๋ยวค่อยๆดูไปอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่0ก็2เนี่ยแอดว่าน่าจะเป็น0มากกว่านะคะ อันนี้เป็นสูตรง่ายๆเนาะแล้วมาดูของล่างนะคะว่ามีสูตรไหนมั่งล่าง ของงวดที่แล้วแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแอดหาก่อนอันนี้16มาดูของล่างนะคะ เอามาดูสูตรนี้กันดีกว่าของล่างเนาะที่เป็นหลักหน่วยนะคะ ที่มันหลุดมาเข้าหลักสิบสูตรนี้ใช้หลักไหนเอ่ยแป๊บนึงสูตรนี้ใช้10หน้าครั้งที่1นะคะ10หน้าครั้งที่1ก็คือเลขนี่นะคะสูตร10หน้าครั้งที่1ก็คือเลข3คูณด้วย3ก็เป็น9 อันนี้เป็น 9 เนาะ บวกด้วย 10 หน้าครั้งที่ 2 ก็คือเลข 6 นะคะ ก็จะเป็น 5 5 บวก 4 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 0 เด่นที่เลข 0 นะคะ ชนกับตัวเมื่อกี้ ชนกับเลข 0 0 มาได้ทั้ง 10 ทั้งหน่วย มันอาจจะกลับมาเข้าหลักหน่วย หรือมันจะเข้าหลัก 10 อันนี้แอดก็ไม่แน่ใจนะคะ ก็ลองดู แต่มันชนที่เลข 0 นะคะ งวดนี้เนาะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปล่างเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ